เอาละครับ ต่อไปนี้เราจะเริ่มเข้าช่วง Your Idol ตามคำเรียกร้องครับ เป็นโชว์ของ AKB ล่าสุดนะครับที่ออกทีวีเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ เล่นเพลง Everyday คาชูชาอีกแล้วเพลงนี้เล่นกันมาตั้งแต่ปี 2011 ก็คือเล่นมา 12 ปีแล้วยังเล่นกันอยู่ <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพลงที่ออกทีวีแล้วมันสนุกดีมันมีท่าที่สนุกเยอะนะครับ ได้ดู member ชุดล่าสุดนี้ก็จะเห็นว่ามี member ที่ขึ้นมาแถวหน้า เป็น member รุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาอีกหลายๆ คนเลยนะครับแฟนๆก็ตามไปดูกันนะครับ และในขณะเดียวกัน member ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ที่ยังอยู่นี่ก็ยังอยู่กันครบนะครับ รวมทั้งโอชิผมด้วยนั่นก็คือ yukirin นะครับ ที่ได้ประกาศจบการศึกษาไปแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้ก็จะมีงานโชว์กับ AKB นี่ นะครับ เต็มที่เหมือนเดิมจน กระทั่งจบการศึกษาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับในปีหน้านะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆมานั่นคืออิตาโนโทโมมิใครจำได้มั่ง นี่คือ member เรียกว่าอดีต member AKB48 รุ่นที่ 1 เลยนะครับ มาอยู่ในรายการนี้ด้วย นี่โทโมมินะครับ ยุยรี่ ซุกี้ อันนี้มิอุ และก็ยุยยุยนี่ก็โอชิผม นี่ก็โอชิผมนะครับคามิโอชิ yukirin อันนี้ โทโมมิ โทโมจิน เพลงนี้เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของ AKB ที่ยอดขายน่าจะเป็น เพลงที่มียอดขายสูงสุดอีกเพลงหนึ่ง นะครับตั้งแต่ปี 2011 แล้ว นี่ โทโมจินนี่ปัจจุบันก็เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับ ก็ออกเพลงใหม่มาเรื่อยๆ มาเล่นเมืองไทยด้วยนะโทโมจินนะครับ นี่ จบเพลงโทโมจินก็มอบดอกไม้ให้ yukirin เพราะว่า จบการศึกษานะครับ
AKB48 の皆さん、ありがとうございました。
พอสโทโมจินนี่แฟนๆไอดอลรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับแฟนๆคาเมนไรเดอร์ก็คงจะจำได้นะครับว่าในคาเมนไรเดอร์ดับเบิล member ของ AKB 2 คนคือโทโมจิน แล้วก็อีกคนหนึ่งโทโมมิอีกโทโมมิหนึ่งคือเขาชื่อโทโมมิเหมือนกันเลย ก็เลยเรียกกันว่าเป็นดับเบิลโทโมมิไปอยู่ในคาเมนไรเดอร์ดับเบิลนะครับแฟนๆคาเมนไรเดอร์คงจะคุ้นหน้าโทโมจินดี เล่นเป็นนักสืบ ช่วงปลายปีเนี่ยปกติก็จะเป็นช่วงที่คึกครื้นของ AKB48 เพราะเขาจะไป ออกรายการทีวีกันคึกคักคึกคักซึ่งภาพแบบนี้เนี่ยหายไปในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มาดูไอดอลจากประเทศไทยบ้านเรากันบ้างนะครับไอดอลวงนอกของเรามาดูพี่เชอร์บ้างนะครับ พี่เชอร์แล้วก็น้องปามี่นะครับนี่จาก BNK นะครับ48นะครับไปร่วมงานอวกาศ งานเขาชื่ออะไรนะ
Thailand Space Week 2023 ครับ
งานสัปดาห์อวกาศนี่ 2023 นะครับของไทยแลนด์นะครับ พี่เชอร์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็มีน้องปามี่นี่ก็มาสายเดียวกันนะครับพี่ปึกลองฟังเสียงพี่เชอร์หน่อย
ปีที่ 4 ด้วยนะของเชอได้มีร่วมตอนปีที่ 3 ได้ไปแบบสื่อสารแล้วก็
พี่เชอร์ได้ไปนาซาด้วย
นำมาให้น้องๆได้ดูผ่านทาง YouTube แล้วก็เป็นวิดีโอกลับมาให้ดูว่า ถ้าได้ไปโครงการเนี้ยที่อเมริกาเนี่ยเขาจะได้เจออะไรบ้างโดยคร่าวๆก็สามารถไปรับชมได้ว่ามีอะไร แต่ว่าน้องๆนะคะ ในปีที่ 4 นี้สามารถสมัครกันเข้ามาได้ มีทุกภูมิภาค มีแบบว่าใครจะไปได้บ้าง รวมถึงเป็น global ไม่ใช่แค่คนพบนักบินอวกาศไทยเท่านั้นแหละยังเป็นแบบ ทั่วโลกด้วย เราต้องแข่งกับทั่วโลกได้ใช่ไหมคะ
เป็นความภูมิใจนะครับของแฟนๆ 48 Group เมืองไทยนะครับที่ว่าไอดอลของไทยนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย ที่ญี่ปุ่นเขายังไม่มีเลยเนี่ยไอดอลนักวิทยาศาสตร์เนี่ยดูสิ <laughs> โอเค ไปตามดูพี่เชอร์ได้นะครับ ไปงานวิทยาศาสตร์นะในงานนี้นะครับ ไปตามดูคลิปเต็มได้ครับผม
เอาเลยไหม
เอาเลย
นะ
เอาเลยพี่เชอร์พูดเลย
ตัว artbook นะคะซึ่งอันนี้ของ L ก็จะมี 5 อันเหมือนกันแต่จะเซ็นในระดับอื่นๆ ซึ่งถ้าเกิดใครเจอลายเซ็นในระดับอื่นๆ ของ tour card เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยนำมาแลกรับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมให้นะคะ
ก็คือมีการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับพี่เชอร์แกก็มาช่วยแถลงให้ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรนะครับสำหรับของน้องแอลนะครับคือตอนนี้พี่เชอร์แกก็รับหน้าที่ทุกอย่างเลยเป็นผู้บริหารแล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยในทุกๆอย่างนะครับ แฟนๆก็ไปให้กำลังใจพี่เชอร์ได้นะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับในคลิปที่ท่านดูอยู่นะครับเอาต่อไป <laughs> เอาวันนี้ไปเร็วๆนะครับคอนเสิร์ตของพี่เชอร์นะครับก็จะมีหลายๆคนออกมาเล่านะครับมาเบื้องหลังนะครับสำหรับจีจี้เล่าอะไรเปิดสิพี่ฝึก
เรียกแล้วว่าพี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบปกติเราก็จะติดแทนใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบเข้าวงตั้งแต่16อะไรเงี้ยก็จะติดแทนว่าแบบหนู แบบว่าแทนตัวเองเป็นน้องอะไรเงี้ย เวลาไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ก็มีคนเรียกแบบพี่มาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเริ่มแล้วสินะชีวิตความเป็นผู้ใหญ่อะแล้วทีนี้ก็คุยกันเสร็จแล้วก็ขำแล้วก็
จีจี้ก็มีเมาส์พี่เชอร์กับพี่ปูเป้ด้วยอ้าวหลายคนอาจจะสงสัยนะครับคือพี่ปูเป้เขามาช่วยคอนเสิร์ตพี่เชอร์ด้วยหลายๆเพลงนะครับจีจี้ก็เมาส์นะครับบอกว่าอยากเต้นเพลงเท่ๆบ้างแต่ก็พี่เชอร์ก็ฟังพี่เป้ก็ฟังแต่ว่าก็ให้เต้นแบบน่ารักเหมือนเดิม ก็ไปฟังจีจี้บ่นนะครับแล้วก็เมาส์ด้วย
ทุกคนคิดว่าหนูจะได้อยู่ unit อะไรของ N5 หรือว่าไม่มี unit หัวใจตึกตัก เอางี้นะ คือหนูเต้นหัวใจตึกตักจนหนูช้ำไปหมดแล้วอะ <laughs> เต้นมันม่วนทุกตำแหน่งแล้วแม่ ชอบจี้เต้นอาราชีหรอ บอกเลยนะ ถ้าขึ้นอาราชีรอบนี้นะ คือหัวโยกแน่นอน เพราะอะไร เพื่อนตบหัวไม่ใช่ คือมันอาจจะแซบกว่าเดิม แค่ชุดก็แซบแล้วปะภาษา biker จริงคือช้ำมากคือคอนใหญ่คือเก็บหมดอะหัวใจตึกตักอะแล้วบอกพี่เชอร์ไปแล้วด้วยว่าชอบนะ อะไรเท่ๆเนี่ย หามาให้หน่อย ก็จัดให้หัวใจตึกตัก พี่เป้พี่นี่ก็บอกพี่เป้เหมือนกัน คือพี่ๆแต่ละคนอะคือรักไงแล้วก็แบบฟังเสียงของเราตลอดอะไรเงี้ย คือเขาอาจจะคือไม่รู้นะว่าแบบเวลาเขาคุยกับน้องๆอะไรเงี้ย พี่เป้พี่เชอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะรับฟังใช่ไหม เขาก็จะแบบก็ offer ในสิ่งที่แบบน้องๆอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นน้องรักของทั้งพี่เป้พี่เชอร์หรือว่าใครหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็พูดว่าแบบเราชอบแบบนี้นะเขาก็ถามอยากทำอะไรเราก็เราชอบอันนี้ค่ะเราแนวนี้ได้อะไรเงี้ยหงายการ์ดมาไม่เคยได้ไม่เคยจนถึงตอนนี้เลยใช้คำว่าเลยจริงคือถามนะ แต่แบบคือฟังแล้วก็ไปเลย <laughs> ถ้าเป็นคำพูดของจีจี้คือฟังแล้ว <laughs> ไปเลยเขาบอกเขา <coughs> ไม่ได้แกล้งหนูเขาแกล้งวีเฉยแต่หนูว่าจริงๆอ่ะเขาก็แกล้งหนูนะ
คือเวลาแกพูดเนี่ยแกจะมี2อย่าง คือทั้งพูดจริงแล้วก็พูดอำพูดตลกหน้าตายไปด้วย ต้องไปดูถึงจะเข้าใจนะครับอ่ะไปติดตามดูของจี้ นี่คือน้องสตางค์ที่ได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งในผลด่วนนะครับ ฟังน้องสตางค์
ว่าได้ขึ้นมาถึงตรงนี้
พูดถึงความรู้สึก
ก็สู้มาถึงขนาดนี้แล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยหนูนะทุกคนแบบว่าสู้ไปด้วยกันต่อไม่ใช่ว่าอีกรอบหนึ่งแล้วมาแบบว่าคะแนนตกพรวดพลาดอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ไหนๆก็สนับสนุนให้น้องเข้ามาถึงอันดับที่1ในตอนผลด่วนแล้วนะครับ ก็สนับสนุนน้องกันต่อไปนะครับ ไปช่วยกันเชียร์สตางค์รุ่น2นะครับ เป็นรุ่น2ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจากการโหวต GE ในผลด่วนนะครับ คือเป็นผลของวันแรกนะครับ คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่คะแนนสูงมากนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่น3ที่เป็น S เลยของรุ่น3ก็คือน้องปาเอย่า
เรื่องหนูเลย <laughs> อยากเต้นอะ
นี่คือน้องปาเอย่านะครับ ที่ออดิชั่นเข้าวงคาร่า มาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในเพลง Miracle ที่หลายๆท่านพูดถึงนะครับปาเอย่านี่ช่วงหนึ่งจะเป็น center ด้วยไปลองไปดู MV กันดูนะครับ เด็ดมากปาเอย่าในเพลง Miracle นี่เด็ดมากเลยนะครับ แล้วก็ติดตามน้องก็ต่อไป เพราะว่าคนนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญของ BNK48 ในรุ่น3 และก็ในรุ่นใหม่ๆนะครับ โอเค นี่ผมไปเจอคลิปนี้ เป็นแฟนคลับของ BNK และก็ CGM ด้วยนะครับ แฟนคลับของ BNK48 น้องคนนี้ชื่อน้อง รีนะนะครับ นี่ น้องรีนะไปดูคอนเสิร์ตของพี่ๆวง BNK48 นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ แกลงในช่องแกเองนะครับ นี่มาแล้ว ฮูปนี่พี่ฮูป พี่ฮูปนะครับกัปตันทีม B3 เดินมาเจอน้องรีนะก็ทักว่าไปสมัครรุ่น5สิหนูเห็นเป็นแฟนคลับนะครับน้องรีนะก็บอกหนูอายุยังไม่ถึง <laughs> พี่ๆก็บอกว่างั้นไปสมัครรุ่น6นะน้องรีนะนี่น่าจะอายุประมาณ10กว่าขวบ ซัดจัง แพนเค้กมีโอที่ผม <laughs> เข้ามาถามชื่อน้อง ตอนนี้ BNK กำลังจะขึ้นเวทียูนิตนี้6คนใช่ไหม6คนครับ อันนี้เป็นโรดโชว์ที่เขาก็จะเล่นที่ห้างสรรพสินค้านะครับตอนนี้ก็กำลังคึกคักเลย นี่ดูน้องรีนะ เต้นซิงค์ด้วย โอ้โห นี่ <laughs> นี่ โอ้โหนี่แกะท่ามาเป๊ะเลย อ๋อ สังเกตน้องรีนะแกแต่งชุดมานี่ใกล้เคียงกับชุดของ member เลยนะฮะ เตรียมตัวมาอย่างดี นี่ ว้าว <laughs> มีเพลงอื่นๆมีเพลงคุกกี้ ลงจากเวทีมา เหลืออีกคนลงมาทีหลังก็คือกัปตัน นะครับกัปตันฮูป ลงมานี่โบกมือให้น้องรีนะเลย นี่ ถามน้องรีนะอายุเท่าไหร่ นี่ อ้าวไปตามดูนะครับคลิปนี้น่ารักมากและก็หวังว่าน้องรีนะคงจะได้ไปออดิชั่นนะครับเป็น member BNK รุ่น 6 นะครับเราจะรอเชียร์กันอยู่นะครับตบมือหน่อยครับ คลิปนี้น่ารักมากนะครับลองไปหาดูนะครับพี่ออมนะครับพี่ออมเป็นกัปตัน CGM48 อยู่พี่ออมแกก็พูดถึงว่าตอนนี้การจัดการอะไรของวงก็ดีขึ้นเยอะนะครับตอนนี้การโชว์ของวงก็ได้ไปโชว์ร่วมกับ BNK ในหลายๆที่นะครับฟังเสียงพี่ออมหน่อย
เนี้ยทุกคนลองสังเกตเวลามีซิงเกิลอะไรที่เป็นรวมกันระหว่างวงพี่กับวงน้องเนี่ยหนูรู้สึกว่าเด็กเราอ่ะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าเขาก็คงเห็นปัญหาจากเพลงก่อนๆที่ผ่านมา
ช่วงนี้ก็จะเห็นนะครับ BNK กับ CGM เนี่ยขึ้นไปโชว์ในเวทีเดียวกันแล้วก็ใน unit เดียวกันนะครับตอนนี้ทำให้นึกถึงช่วง AKB48 ช่วงก่อนหน้านี้ช่วง peak ๆนะครับที่ในซิงเกิลหลักก็จะมีวงน้องเนี่ยมาเป็นเซมบัสึอยู่ในเพลงเดียวกันเลยแล้วเวลาไปโชว์นี่มันก็จะดูยิ่งใหญ่มากเลยเพราะรวมตัว member ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับอยู่ใน unit เดียวกันนะครับตอนนี้ที่บ้านเรากำลังเป็นอย่างนั้นนะครับน่าสนุกมากเลยนะครับก็ไปติดตามดูนะครับรถโชว์นี้ก็จะมีที่ศูนย์การค้าต่างๆนะใกล้ๆบ้านท่านนะครับนะมีงานที่ไหนก็ตามไปดูกันนะครับกัปตันนะครับคนปัจจุบันของทีม N5 ของ BNK48 นะครับฟังน้องนายเนี่ย
แต่ถ้าที่คนนอกเห็นเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยน้องนายอาจจะไม่ใช่แบบ type ของวงนี้หรือเปล่าหรือว่าน้องนายอาจจะลองเปลี่ยน character ไหมเอาจริงๆอะมันปรับได้นะคะแต่ว่าพอไปแบบเวลานานๆ
น้องนายเนี่ยกำลังพูดถึงนะครับน้องๆที่คิดจะมาสมัครออดิชั่นซึ่งกำลังเปิดรับสมัครอยู่ตอนนี้ก็คือออดิชั่น BNK48 รุ่น 5 นะครับแกก็จะมาเล่าให้น้องๆฟังว่าถ้าคิดจะมาเป็น member ของ BNK เนี่ยจะต้องรักที่จะทำตรงนี้จริงๆนะครับ
เป็นร้อยๆเพลงกับตำแหน่งที่มันไม่ซ้ำมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาตามงานอยู่แล้วอ่ะมันคาดไม่ถึงเลยกับการที่อยู่ตรงนี้
รัก 48 Group เนี่ยจริงๆนะเพราะว่างานเนี่ยมันหนักนะกว่าจะจำเพลงได้มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยที่จะจำท่าเต้นแล้วก็จำเพลงเป็นร้อยๆเพลงได้นะครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ถ้าจะมาก็ขอให้มีความตั้งใจจริงเพราะว่ามันจะต้องเจองานหนักแน่ๆใครที่รออยู่แล้วก็คิดว่าจะไปสมัครนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับตามที่พี่นายบอกนะครับ
ว่าสนุกต่ออยากสนุกต่อหรือยังคะ
นี่คือสีตาโรดโชว์ของ BNK48 แล้วก็ CGM48 มีทั้งสองวงเลยอยู่ในโชว์เดียวกันเพื่อโปรโมทซิงเกิลคิโบเตกิ Refrain นั่นเองอันนี้คือเพลง เชียงใหม่ 106 unit นี้ก็จะเห็น สิตาแล้วก็คนิ้งนะครับจาก CGM48 แล้วก็จะมีจาก BNK48 รุ่น 4 โอชีผมเองคือน้องเอมมี่นะครับอยู่ทางขวา สำหรับ CGM เนี่ยเป็นวงที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นวงที่มีความแข็งแกร่งนะครับในเรื่องการเต้นนะครับสำหรับน้องๆ BNK รุ่น 4 นี่ก็มีอาการเกรงเหมือนกันที่จะต้องไปร่วมเวทีร่วม unit เดียวกับพี่ๆวง CGM นี่นะครับน้องเอมมี่แกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็หลังจากที่ ขึ้นเวทีไปได้สำเร็จแล้วแกก็ร้องไห้เลยด้วยความดีใจที่ว่าทำสำเร็จนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆนะครับ CGM ที่ให้กำลังใจโดยเฉพาะพี่คณิงนะครับให้นี่พี่คณิงมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจเอมมี่อย่างดีเลย นี่คือสีสันนะครับของวงไอดอลนะครับ ใน ขณะที่มีการรวมวงกันก็คือมีทั้งวงพี่วงน้องวง BNK และ CGM เนี่ยมาอยู่ใน unit เดียวกันเราก็จะได้พบเห็น อาการแบบนี้อาการของ member ที่ตื่นเต้นที่จะต้องทำสิ่งใหม่ๆก็คือปกติก็จะซ้อมเพลงกับวง BNK ใช่ไหมพอมาเล่นกับ CGM เนี่ยมันจะต้องเล่นเพลงของ CGM ด้วยซึ่งไม่ได้ซ้อมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องมาซ้อมใหม่ในเวลาอันจำกัดก็อาจจะมีการตื่นเต้นพอทำสำเร็จก็ดีใจกันอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ที่มาคอย ให้กำลังใจกันนะครับก็เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับเอาไปตามชมกันดูนะครับนี่ก็คือ unit ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นี่มีคนิ้งแล้วก็มีเอมี่นะครับด้วย มีสีตาด้วย เพลงนี้คือ First Rapid เป็นโรดโชว์ที่เซ็นทรัล พระราม 3ตามไปดูกัน
ตบมือให้ตัวเองทีนึง
นี่ มาขอบคุณผู้ชมนะครับ
สุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวให้ center ของเราที่มาด้วยกันในครั้งนี้นะคะ พูดถึงแฟนๆวันนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ก็เป็นโรดโชว์คิโบเตกิครั้งแรกของหนูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้นะคะ
นี่คันนิ้ง
ทุกคนแบบว่าใจดีกันมากเลย แล้วก็หลายๆคนเลยบอกว่าชอบเพลงนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ก็สามารถไปฟังนะคะสำหรับซิงเกิลที่ 15 ของ BNK นะคะ ที่มีสาวๆ CGM มาอยู่ด้วยกันมากมายเลยนะคะ ฟังได้ทุก online streaming นะคะ แล้วก็ฝากรอติดตามชม MV เร็วๆนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ CGM ก็มีซิงเกิลล่าสุดด้วยใช่ไหมพี่ฟอ
ใช่ค่ะ ก็คือซิงเกิลที่มีชื่อว่า Hisashiburi no Lip Gloss ค่ะ Lip Gloss ที่คิดถึงนะคะ พี่ออมเป็น center ด้วย
นี่
ยังไงค่ะ
คิบุตกิ Refrain นี่เป็นซิงเกิลของ BNK นะครับ ซึ่งจะมี CGM เข้าไปร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ในงานนี้ก็เลยโปรโมทซิงเกิลของ CGM ไปด้วยเลยที่เพิ่งออกไปนะครับ ก็คือเพลง Lip Gloss สำหรับคิบุตกิ Refrain ตอนนี้ยังไม่มี MV นะครับ รอชม MV เร็วๆนี้ครับ เราดู member รุ่นปัจจุบันกันไปแล้วนะครับ ท่านที่คิดถึง member รุ่น original ก็คือรุ่นหนึ่งของ BNK ตอนนี้นะครับ 7 คนนะครับของ BNK รุ่นหนึ่งก็ไปรวมตัวกันในงาน fan meet ของน้ำหนึ่งนี่ดูซิมีใครบ้าง เท่าที่เห็นนี่มีแก้ว มีน้ำใสนะครับ มีจ๋า มีไข่มุก แล้วคนนี้ใครเจนใช่ไหม แล้วมีปูเป้ ใช่ไหมครับผมลืมใครไปไหม แฟนๆไปดูกันเอง <laughs> เอาขอเสียงหน่อยสิดูที่เขาคุยอะไรกัน โอเค สำหรับแฟนๆนะครับที่คิดถึงนะครับรุ่นหนึ่งก็จะมีการรวมตัวกันเองเป็นระยะระยะนะครับตามไปดูกันนะครับนี่ก็จากงานเดียวกันนะครับในอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้คนนี้ใครคนนี้แก้วนะครับ นี่จ๋าไข่มุก น้ำหนึ่งนั่นเองแฟนๆก็ตามไปดูนะครับสำหรับแฟนๆที่คิดถึงนี่คือ unit มิมิคูโมะนะครับ อันนี้เป็นโชว์เมื่อ ปี 2020 พอดีมีคลิปขึ้นมาผมเห็นว่าหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่เคยชมนะครับไปหาชมดูนะครับนี่เป็นโชว์ของทีม N5 ใน theater นะครับ นี่เพลง Candy นะครับซึ่งเป็น unit นี้ต่อมาก็เป็น unit มิมิคุโมะนะครับ มีจ๋ามี มิวสิกและก็ไข่มุก เป็น stage ของ AKB48 ที่ผมชอบมากที่สุด stage หนึ่งนะครับ stage ของ AKB48 นี้ก็คือเขาจะมีการโชว์เนี่ยเรียกว่าเป็น setlist นะครับเป็นเพลงที่เล่นต่อกันแล้วก็เรียงโชว์เหมือนกับเป็นละครเวทีแล้วก็โชว์ใน theater นะครับสำหรับ stage นี้เรียกเป็นภาษาไทยเลยก็คือเทพธิดา theater หรือในภาษาญี่ปุ่นก็คือ Theater no Megami เป็น stage ใน theater ที่เขียนขึ้นมาเพื่อให้ทีม B Original ที่มี yukirin โอชิผมนะครับเล่นเป็นทีมแรกเลยนะครับคือมันเป็น stage ที่เขาเขียนขึ้นมาเพื่อให้ทีม B เล่นโดยที่มี character ของ member ทีม B Original นะครับทีม B1 เนี่ยอยู่ในใจเวลาที่เขาเขียนบทละครหรือว่าเขียนเพลงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จึงลงตัวมากแล้วก็เพลงเพราะมากเลยเพราะว่า unit ของทีม B ก็จะมีสายร้องอยู่เยอะนะครับตอนที่BNK เอา stage นี้มานี่ครับก็เอามาเป็น stage เปิดทีม N5 นะครับซึ่งเป็นทีมที่2ของ BNK ต่อจากทีม B3 อันนี้ปูเป้เป็น center นี่คนนี้คือน้องนาย ซึ่งเมื่อ3ปีที่แล้วก็ยังเป็นน้องใหม่นะครับแต่ว่า ดูมาด นะฮะมีแววออกมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าอนาคตคือ คนที่จะ เป็นกำลังสำคัญนะครับและก็ปัจจุบันก็เป็น กัปตัน ทีม N5 ในปัจจุบันนะครับ กัปตัน N5 คนแรกคือตาหวานแล้วก็รองกัปตันก็คือพี่ปูเป้นี่เองนะครับ แล้วก็พี่ๆก็เลือกให้น้องนายเป็นกัปตันคนต่อไป นะครับจากรุ่นพี่ๆเมื่อกี้เห็นแวบๆคือน้องสตางค์นั่นเองที่ได้คะแนนอันดับ1นะครับนี่สตางค์คือคนนี้ ในผลเลือกตั้งด่วนนะครับ GE นะครับที่ประกาศผลไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นี่ดูพี่เป้ หลายๆคนคงคิดเหมือนผมนะดูปูเป้ไกลๆเนี่ยนึกถึงซาชิฮาระแหละ นึกถึงซัชชี่นะครับ ทีนี้เราดู Theater No Mikami แล้วก็จะมี Behind the Scene หรือว่า Behind เบื้องหลังนะครับ อันนี้ก็คือคลิปเมื่อ ตอนเปิดทีม N5 นะครับ นี่ปูเป้กับมิวสิก ทีมนี้ก็เน้นฮานะครับ ก็สนุกดีไปดูคลิปนี้กันเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดู MV นี้เป็น MV ที่ผม ชอบมากอีก MV หนึ่งของ AKB48 แฟนๆนะครับที่อาจจะเพิ่งมาตาม AKB นะครับไปดูประวัติศาสตร์กันได้ เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งในประวัติศาสตร์
ในจริงพี่ก็ fierce นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกพี่ฮุบดูตรงนิสัยแต่แบบอย่างน้องๆแบบเจลลี่อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมคะน้องแบบ
น้องๆเขาก็พูดถึงพี่ฮูปนะครับว่าเป็นคนดูน่ากลัวนะ fierce <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เป็นนั่นนี่เขาเป็น character นี่นะไอดอลเขาอาจจะมี character วางตัวไว้แบบเป็นคนที่แบบ fierce หน่อย <laughs> นี่เอิญใช่ไหมครับ ตามไปดูนะครับอันนี้คือรายการ Live Room นะครับ อันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือตู้ปลา Digital Studio นะครับของ BNK ซึ่งล่าสุดนี้อยู่ที่ MBK ก็คือมาบุญครองเนี่ยครับ ก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็จะมีงานอำลาคือ Farewell ตู้ปลากัน นี่ก็เป็นภาพบางส่วนนะครับ <laughs> จากงาน ไปรำลึกกันก่อนที่จะไม่ได้ใช้แล้ว ต่อไปจะมีตู้ปลาหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปเปิดตู้ปลาที่ไหนก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นเรียกว่าทีมกัปตัน
จริงๆจะให้เล่นอะไรก่อนนะ กระโดดยาง
อ๋อเขาพูดถึงว่าแบบว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้างที่อยากทำแล้วแบบไม่ได้ทำ
เฮ้ยอ๋อ
นี่ก็เป็นแก๊งกัปตันนะครับ
กระโดดยางเคยโดดกันไปแล้ว
มีฮู
ใช่
กัปตันทีม B3 มีนายกัปตันทีม
ได้เดี๋ยวเราใช้ห้องซ้อมเต้นเป็น
N5
อ๋อ อยากโดด
แล้วก็ป๊อปเปอร์นะครับรองกัปตัน N5
เสนอได้ใช่ไหม
ส่วนรองกัปตันทีม B3 นะครับป่วยนะครับก็คือมิโอริ
ก็ระหว่างที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีแบบตู้ปลาแบบนี้เมื่อไหร่เราก็อาจจะทำเป็น from home ไปก่อน
พี่เชอร์ก็พูดเรื่องตู้ปลาว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ เราจะเอาคลิปมาให้ดูแค่สั้นๆนะครับเพื่อให้ท่านที่ติดตามตามไปดู เมื่อกี้เราดูคลิปของน้องรีนะนะครับแฟนคลับของ BNK นะครับที่ไปดูพี่ๆเล่นสดนะครับก็เลยทำให้นึกถึงช่วงหนึ่งนะครับที่ HKT48 เนี่ยครับมี member ที่ คือปกติวงนี้ก็จะมี member ที่อายุน้อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมี2คนนะครับในช่วงหนึ่งที่เป็นรุ่นเด็กกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือนาโกกับมิคุหรือว่ามิคุรินที่เพิ่งจะประกาศ grad ไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยครับเอาภาพมาให้ดูกันนี่ตอนที่ member เด็กๆนะครับตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะครับ มีคลิปอันนี้ขึ้นมาให้ดูก็เลยเอามาให้ดูกันนะให้คิดถึงตอนที่ member อายุน้อยๆเนี่ยครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น center นี่มันน่ารักดีนะ นี่ดูตอนนี้คนเป็น center นี่คือนาโกะเลย ตัวนิดเดียวตัวเล็กกับเพื่อนๆ เพราะยังโตไม่ทัน <laughs> อยากเห็น48 Group ของไทยก็มี member เด็กๆ แบบนี้นะครับขึ้นไปอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เราคงจำได้ว่าเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนก็มีโมเน่ไง ซึ่งตอนที่เข้าวงมาเนี่ยก็จะเป็นเด็กน้อยเลยตัวเล็กๆเลยเผลอแป๊บเดียวตอนนี้โมเน่ตัวสูงแล้วตัวสูงเป็นเท่ารุ่นพี่ๆแล้วนะครับแป๊บเดียว
โมเน่รุ่นสามครับ
อะไรนะครับ
รุ่นสาม
พี่ปึกบอกโมเน่รุ่น 3 นี่ สนุกดีนะดูตอนเด็กๆ ตอนเขาเป็นเด็กๆเนี่ย <laughs> เพราะแป๊บเดียวเขาก็จะโตแล้ว <laughs> ครับผม